ถิ่นกำเนิดทสปช แผ่นดินธรรมหลวงพ่อพระชัยเชษฐา ล้ำค่าพระพุทธรูปทองคำ เที่ยววัดถ้ำสุวรรณคูหา ก้องกังวานภูซางภูผายา ตระการตาบุญข้าวกี่ใหญ่ จากนโยบายแปลงสู่การปฏิบัติ อำเภอสุวรรณคูหาได้ประกาศวาระสำคัญว่าด้วยเรื่องการขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อการบูรณาการในการแก้ไขปัญหา
ตอนนี้จังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างจริงจังในระดับความเข้มข้นเลยนะคะ กระจายตัวไปทุกอำเภอค่ะ ในทุกอำเภอเนี่ยทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการได้ลงพื้นที่แล้ว ไปพบครัวเรือนเป้าหมายครบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ปัญหาที่สำคัญนะของอำเภอสุวรรณคูหาเราก็คือปัญหา ของความยากจนและด้อยโอกาส ของพี่น้องประชาชน ซึ่งก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ โดยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ ให้กำหนดให้มีการถอดองค์ความรู้ลงไปสู่การปฏิบัติที่สามารถบังเกิดผล ได้อย่างเป็นรูปธรรมแก่พี่น้องประชาชนของเรา
จากข้อมูลของชุมชนและการวิเคราะห์ข้อมูลของโปรแกรม ที พี แมป ทำให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนนำสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด
การพัฒนาการแก้ไขปัญหาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะให้กับจังหวัดหนองบัวลำภูเราใช้ข้อมูลจาก ที พี แมป มาเป็นจุดเริ่มต้น เรามีทิศทางการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีเป้าหมายครัวเรือนที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นการดำเนินงานนี้นะคะก็จะสำเร็จในเร็ววันนี้ค่ะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณคูหาได้ดำเนินกิจกรรมก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณคูหาโดยมีกระบวนการคือให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำสตรีคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านมูลนิธิปันน้ำใจไทยสุวรรณคูหาสมาคมกู้ภัยพระชัยเชษฐาธิราชและประชาชนชาวอำเภอสุวรรณคูหาช่วยกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เห็นถึงความสำคัญในการพึ่งพาช่วยเหลือกันและกันในสังคมโดยการบริจาคสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพเช่นข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคพืชสมุนไพรเมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆให้แก่ผู้ที่ขาดโอกาสและต้องการความช่วยเหลือ
ทางพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณคูหานะครับ ก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ก็ได้มีการประชุมและกำหนดการร่วมคิดร่วมทำแล้วก็เลยได้โครงการหนึ่งขึ้นมานะครับ คือใช้ชื่อว่าโครงการก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณคูหา
จากการดำเนินกิจกรรมก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณคูหา โดยยึดหลักการที่สำคัญคือ ผู้ที่มีมากแบ่งปันผู้ที่มีน้อย ให้สามารถก้าวไปด้วยกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทำให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณคูหา สามารถสร้างขวัญและกำลังใจ ทัศนคติที่ดีให้กับผู้ที่ขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตระหนักถึงการอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่าและพึ่งพาตนเองได้ เป็นการสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง นำไปสู่สังคมที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
การใช้คนและทุนในชุมชนก่อให้เกิดความยั่งยืน และเกิด Passive Income ของงานพัฒนาชุมชน การขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว สามารถนำไปปรับใช้และนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างยั่งยืนภายใต้หลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
หัวใจความสำเร็จของการดำเนินโครงการก้าวไปด้วยกันไทยสุวรรณคูหา คือการมีข้อมูลที่ถูกต้อง การสร้างกลไกการบูรณาการการขับเคลื่อน อันประกอบด้วย ภาคราชการ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม จนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้สำเร็จตามเป้าหมาย ทำให้ชุมชนได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาของคนในชุมชน ได้ร่วมมือกันในรูปแบบจิตอาสา การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จนครัวเรือนเป้าหมายได้รับการช่วยเหลือตามสภาพปัญหา และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน